สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีผู้ติดตามใหม่ติดตามเก่าครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ ช่องยุ้ยครับรถไถซิ่งอยู่กับทีมงานสายเสมอครับ ก็คลิปนี้ก็มาใน คอนเทนต์ที่ว่าครับ รถไถเล็กครับนี่ครับรถไถเล็กเขาเรียกรถไถเล็กครับเขาเจ้าของนาบอกว่าไถหญ้าไม่ตายครับ ไถไม่เข้ามั่งไถหญ้าไม่ตายมั่งครับ ดูสภาพผืนนาครับดูหญ้าครับเดี๋ยวจะพาลงไปดูหญ้าครับ ก็พิจารณาช่วยกันครับ ไม่รู้จะว่าไงครับรถ รถเล็กรถใหญ่มันต่างกันตรงไหนครับคุณให้ให้คุณค่า ให้คุณค่าของรถยังไงครับเดี๋ยวจะพาไปดูหญ้า ก็บรรยากาศตัวนี้ก็ มันปาดหัวแท้เขา ขาดไปแล้วทั้งพุ่นก็ขาดไปหน่อยๆเลย วางออกไปอีก ดูครับเล่นวางคันนาเขาขาดหมด พอ บ่ต้องถอยไม่แห้งก็ได้เวลานั้นมันขวางทางเจ้าของ ไม่ลงมาดูด้วยไม่ได้เลยครับดู วาง ใบผานใบสุดท้ายนี่ครับดูเป็นนี้เจ้าของนาเขาก็ด่าตายหา ดูครับนี่ครับ ขาดหมดครับถ้าเจอ เจ้าของนาคนไหนเรื่องมากดูครับ ใบสุดท้าย ยิ่งทำยิ่งไม่รู้เรื่องครับต้องค่อยให้ค่อยบอกนี่ครับ ดูครับดูสภาพหญ้าครับ แบบนี้ รถไถ รุ่นไหนครับที่ไถหญ้าแบบนี้ตายครับ ลอง แนะนำมาดูครับผมจะไปซื้อครับนี่ครับเจ้าของนาเขาบอกว่า รถเล็ก ไถหญ้าไม่ตายครับแต่แต่ไม่ใช่เจ้านี้นะครับ คนละเจ้านะครับ อีกเจ้าหนึ่งครับอยู่ใกล้ๆกันครับนี่ ข้ามป่ายูคาตรงนี้ไปครับ นี่ครับเขาบอกว่ารถเล็ก ไถไม่เข้า หญ้าไม่ตายครับเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมว่ามันไม่เข้าตรงไหนครับดูครับ ดูครับ ดูก้อน ดูก้อนขี้ไถครับ นี่ครับดูก้อนขี้ไถดูหญ้าครับ มันมันคือปัญหาคือที่ว่า รถไถรุ่นไหนครับที่มันไถหญ้า ไถแล้วไถนาแล้วหญ้าไม่เกิดหญ้าตายครับผมจะไปซื้อมาไถครับ ผมคงจะได้งานเยอะครับ แล้วรถไถรุ่นนั้นคงจะเป็นรุ่นที่ขายดีมากครับ ไถแล้วไม่มีหญ้าเกิดตามท้องไร่ท้องนาครับ ผมว่า รุ่นนั้นคงเป็นรุ่นที่ขายดีมากครับดูครับ ดูสภาพพื้นที่ดูสภาพนาครับดูหญ้าครับ นี่ครับ ผมว่าถ้า รุ่นไหนมาไถผมก็ว่ามันไม่น่าจะแตกต่างกันครับเพราะว่าดูดูครับพื้นที่นาครับ ดูสภาพพื้นที่ท้องนาครับ ก็ย้ำนะครับมันไม่ใช่เจ้านี้นะครับเจ้านี้แกไม่มีปัญหาครับผมไถให้แกทุกปีครับ แกเข้าใจพื้นที่นาของแกดีครับ ดูครับก็ เจ้าของนาเจ้าที่ว่ารถเล็กไถไถไถไม่เข้าหญ้าไม่ตายนั้นก็ นาเขาก็จะประมาณนี้แหละครับ มายกตัวอย่างให้ฟังครับ ผมยังงงครับเขา เขาให้ความ ยังไงของกับรถ รถเล็กไถไม่เข้ายังไงครับดูความลึกครับ ความลึกก็ประมาณสิบห้าเซนยี่สิบเซนครับ นี่ครับ เขาว่ารถเล็กไถไม่เข้าหญ้าไม่ตายครับ ก็ดูหญ้าขนาดนี้จะให้มันตายยังไงครับดูครับดูหญ้า หญ้าหวายแล้วก็หญ้าไอ้ ที่ลำต้นมันแดงๆครับ หญ้าแบบนี้ระบาดมากครับอยู่ที่ไหนก็มีครับมีเยอะมากครับ นี่ครับ ผมอยากรู้มากครับถ้ามีรุ่นไหนก็ช่วยแนะนำมาครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนมีมีมีข้อมูลครับ หรือว่าจะเป็นรถไถหรือว่าจะเป็นผานครับรุ่นไหนครับ รุ่นไหนไถแล้วหญ้าไม่เกิดหญ้าตายสนิทก็แนะนำมาครับ ผมจะได้ไปซื้อมาไถนาให้เจ้านั้นครับ แล้วก็ ถ้าเป็นรถไถถ้า รุ่นไหนไถแล้วหญ้าไม่ ไม่เกิดไม่อะไรก็แนะนำมาครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับแนะนำมาครับช่วยแนะนำมาครับผมจะไปซื้อครับ ผมจะขายคันนี้ครับ จะขายคันนี้ไปซื้อครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับดูครับดูสภาพพื้นที่นาครับผมยังงงครับ ไม่รู้แกคิดได้ไงครับเขาบอกว่า รถเล็ก ไถไม่เข้าหญ้าไม่ตายครับ เพราะนาที่แกไปบอกให้รถไถ รถไถใหญ่มาไถเป็น เป็นนาทามครับนาดินเหนียวครับ รถเล็กถ้ารถเล็กไถไม่ดีพอรถใหญ่มันจะไถได้ยังไงครับรถไถก็เป็นรถไถ รถไถใหญ่ครับรถไถฟอร์ดเพลาเดียวครับ ผมยังงงครับ แกพูดตัด หนทางตัวเองมากครับแบบนี้ คุณไปจ้างถ้าคุณไปจ้างรถเล็กใครจะอยากมาให้คุณครับ ผมยังงงไม่รู้ว่าแกคิดได้ยังไงครับ ดูครับ สภาพพื้นที่นา บางทีเจ้าของนาก็ต้องต้องดูพื้นที่นาตัวเองด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะ อะไรอะไรก็จะโทษแต่รถครับ ต้องบางทีก็ต้องเข้าใจพื้นที่นาตัวเองด้วยครับมันเป็นนาทามนาน้ำท่วมครับ มันไม่เหมือนนา ที่ อยู่ตามทุ่งตามอะไร ทีนี้นาทามนาอะไรน้ำมันท่วมครับ ก็เห็นแกพูดแล้วผมก็ก็งงๆครับ ไม่รู้จะทำยังไงครับ แต่เจ้านี้แกไม่มีปัญหาครับแกเข้าใจพื้นที่นาแกดีครับดูครับหญ้ามันเยอะ มันไถยังไงมันก็ไม่ตายหรอกครับ ต่อให้ไถใส่ ตอนหน้าแล้งหน้าอะไรมันมันก็ยังเหมือนเดิมครับพอน้ำมาท่วมน้ำอะไรเวลาปล่อยไว้เยอะ ปล่อยไว้นานๆไปมันก็เหมือนเดิมครับ สภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนเดิมครับ ไม่มีที่ไหนไถแล้วหญ้าไม่เกิดไม่อะไรแม่หญ้าไม่ขึ้นไม่อะไรไม่มีครับ มันก็ขึ้นเหมือนเดิมครับ ทีนี้คุณเอาอะไรมาวัดครับสำหรับ วัดว่ารถเล็กรถใหญ่ รถเล็กไถนาไม่ดีไถนาไม่เข้าเหมือนรถใหญ่ครับดูครับ ไม่เข้าตรงไหนครับดูครับสภาพครับดู นี่ครับ เขาบอกว่ารถเล็ก ไถไม่เข้าหญ้าไม่ตายครับดูครับดูไม่เข้าไงครับ มันเข้าจนไม่รู้จะเข้าไงนะครับดูครับมันจำบ้องผานแล้วครับ ถ้าเข้าถ้าเข้าลึกกว่านี้ก็ น่าจะเป็นผานสามแล้วครับ น่าจะต้องไปซื้อผานสามมาลงไถให้แกครับ แล้วตอน มาไถรอบสองไถหว่านให้แกเอารถไถเล็กมาไถเอาครับ ถึงจะถูกใจครับ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ให้แกซื้อรถไถเองครับ ถึงจะถูกใจโดนใจครับ ซื้อมาสักคันหนึ่งก็ไถแต่นาตัวเองครับ ไถอยู่นั่นแหละครับไม่ต้องให้หญ้ามันเกิดครับ คนแบบนี้มัน ผมว่าไม่ต้องไปไถให้จะดีกว่าครับเรื่องมากครับ เจอครับผมเจอมาแล้วครับเจอมาเยอะครับดูครับสภาพพื้นที่นาครับ มันจะมีรุ่นไหนครับที่ไถนาแล้วหญ้าไม่ขึ้นไม่อะไรครับมันจะมีสักกี่รุ่นครับ อยากรู้มากครับ ถ้ามันมีรุ่นไหนที่มันไถแล้วหญ้าไม่เกิดไม่อะไรเดี๋ยวผมจะไปซื้อครับ จะไปซื้อมาไถครับ อยากรู้มากครับอยากรู้ ดูครับเมื่อกี้จะวิ่งมานี่ครับ วิ่งมาเพื่อจะเอามุมนี้ออกครับนี่ครับ วิ่งวิ่งรถเปล่ามาดึงมุมนี้ ให้มันเล็กเท่ากันครับแล้วก็จะวิ่งดึงกลับไปครับ ผมยังงงว่านี่ครับขับได้แต่อ่านหน้างานไม่ได้ครับ ไม่รู้ว่าตรงไหนจะได้เร็วตรงไหนงานจะออกครับมันมันมันช้าแบบนี้ครับ คุณถ้าขับได้แต่อ่านหน้างานไม่ได้รถมันก็ช้าครับ ต้องให้มาจ้ำจี้จ้ำไชอยู่ตลอดครับ ขับได้จริงครับขับช่วยขับอะไรได้จริงแต่อ่านหน้างานไม่ได้ครับไม่รู้จะทำยังไงก่อนครับ ต้องลงมาคอยบอกคอยอะไรครับ ถ้าอ่านงานไม่ได้มันก็ช้าครับ ก็ประมาณนี้ครับดูหญ้าเยอะมากครับปีนี้ครับ ปีนี้หนักครับหนักสภาพรถก็ สุดยอดครับ หนักมากปีนี้ครับ ปีที่แล้วว่าหนักปีนี้หนักกว่าครับ ก็โอเคครับไม่มีอะไรมากมายครับคลิปนี้ก็ฝากพิจารณาช่วยกันครับขำๆครับ พี่ๆคนไหนมีเบาะแสเกี่ยวกับรถที่ไหนขายหญ้าแล้ว ไถไถนาแล้วหญ้าไม่ ไม่เกิดไม่อะไรครับก็คอมเมนต์เข้ามาครับหรือว่าผานรุ่นไหนมันดีครับ มันมีไหมครับ มันมีรถรุ่นไหนไหมผานรุ่นไหนไหมที่ไถแล้วหญ้าไม่ตายฆ่าหญ้าไปในตัว รถรุ่นไหน ไถแล้วหญ้าไม่เกิดไม่อะไรมันฆ่าหญ้าไปในตัวเหมือน ยาฆ่าหญ้าหมาแดงก็ คอมเมนต์กันเข้ามาดูครับขำๆครับคลิปนี้ครับไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ยังงงๆอยู่ครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ